พระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวทรงให้ความสำคัญในการบำรุงการคมนาคมทางรถไฟสืบต่อจากล้นเกล้ารัชกาลที่ 5 โดยได้ทรงพิจารณาว่ากิจการของกรมรถไฟสายเหนือและสายใต้ซึ่งแยกกันอยู่นั้นไม่สะดวกแก่การบังคับบัญชาอีกทั้งไม่เป็นการประหยัดค่าใช้จ่ายจึงทรงโปรดให้รวมกิจการรถไฟทั้งสองกรมเข้าด้วยกันและโปรดให้เรียกว่ากรมรถไฟหลวงและทรงโปรดให้พระเจ้าน้องยาเธอกรมพระกำแพงเพชรอัครโยธินดำรงตำแหน่งผู้บัญชาการกรมรถไฟหลวงพระองค์แรกจนนำมาซึ่งวิวัฒนาการของกิจการรถไฟด้วยพระวิสัยทัศน์ที่ยาวไกลในการพัฒนาการคมนาคมทางรถไฟในวันนั้นได้ส่งผลดีต่อสภาพความเป็นอยู่ของราษฎรและความมั่นคงทางเศรษฐกิจของประเทศจนทุกวันนี้และนี่คือกว่าจะเป็นไทย